ให้หาสนามภายนอกของประจุในทรงกลมตัน ถ้าเป็น solid ก็คือทรงกลมตันที่มีรัศมี r แล้วมีฉากทั้งหมดคือ Q เราก็ใช้ Gauss law จะเห็นว่า Gauss law มันจะมีแบบ differential form แล้วก็ integral form เราก็เขียน Gauss law ใน integral form แล้วเรารู้แล้วเราย้ายเราเรารู้ว่า integrate dA เนี่ยมันคือ สี่ pi r กำลังสอง เพราะว่ามันคือพื้นที่ผิวทรงกลม โอเคนั้นเราก็แทนแทน สี่ pi r กำลังสองเข้าไป แล้วก็ย้ายข้างเหลือ e เฉยๆ แล้วเราก็เห็นว่ามันก็จะได้กลายเป็นกลายเป็น electric field ของของจุดเลยของจุดของจุดประจุเลย ก็คือหนึ่งส่วนสี่ pi epsilon ศูนย์ q ส่วน r square ซึ่งเราเขียนใหม่ในรูปของเวกเตอร์ แล้วก็ใส่ unit vector r ไปด้วย ก็จะได้ประมาณนี้ครับสำหรับข้อนี้